หิว ใจหนัดอึ้ง ทันใดนั้น น้ำตาหยดหนึ่งก็ไหลอาบแก้ม ร่วงลงบนพื้นดิน อย่างน่าอัศจรรย์ ดอกไม้สี ว่า หยาดน้ำตาของเธอคือเวทมนต์ คือพลังแห่งความรัก ความรักเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้นได้จริงๆ นะ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณอยากแบ่งปันความรักให้ใคร ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แบ่งปันความรักเปลี่ยนโลกให้สดใสขึ้น